เรียนรู้การประกอบเฟอร์นิเจอร์ภายใน 2 นาที เชื่อว่าหลายๆคนเคยไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ แต่ไม่สามารถเอาขึ้นรถได้ จากร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เขาประกอบสำเร็จแล้ว จึงทำให้เราเอาเฟอร์นิเจอร์แบบใส่แพ็คในลังกลับมาประกอบเองที่บ้าน ไม่ต้องกังวลนะคะว่าคุณจะประกอบไม่ได้ เพราะทุกๆกล่องมักจะมีคู่มือ พร้อมหมายเลขแปะอยู่ที่ตัวแผ่นไม้ของเฟอร์นิเจอร์แต่ละแผ่นอยู่แล้วค่ะ ว่าเราควรจะเริ่มจากแผ่นไหนก่อนเป็นอันดับแรก แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ทุกคนจะต้องไม่ลืมใส่พุกพลาสติกที่แนบมาให้อยู่ในทุกๆกล่อง เพราะว่าตัวนี้จะทำให้ความแข็งแรงของเฟอร์นิเจอร์แข็งแรงมากขึ้น อย่างที่เห็นในภาพนะคะ จะมีทั้งพุกและน็อตยาว ตัวน็อตนี้จะใช้ตัวยึดอีกทีนึง ระหว่างแผ่นไม้ในตามตำแหน่งของจุดแต่ละจุด เพียงเราทำตามขั้นตอนในคู่มือที่แนบมาให้ และไม่หลงลืมตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไป เฟอร์นิเจอร์ที่เราประกอบเองก็จะมีความแข็งแรงทนทาน และใช้ได้นานประหนึ่งเหมือนช่างมาประกอบเองให้ถึงที่บ้านได้เลยนะคะ อยากรู้อะไร อยากได้อะไรบอกมาจัดให้ สวัสดีค่ะ